ตอนเย็นจะทานข้าวกับหนูจะทานสลัดทุกคนหนูจะบอกว่าช่วงนี้หนูติดสลัดมากแบบ อร่อยมากอะอร่อยมากอร่อยมากไม่ไหวแล้วคือแบบอร่อยสุดๆทุกคนหนูชอบกินของ บอกไม่ได้ แต่มันอร่อยมากมันเป็นแบบสิ่งแรกที่ทำให้หนูเปิดใจกินน้ำสลัดอะ คือหนูยอมเปิดใจกินน้ำปกติถ้าหนูจะกินผักหนูจะไม่กินน้ำสลัดเลยหนูจะกินแบบผักเปล่าๆเพราะแบบหนูไม่ชอบน้ำสลัดหนูไม่ชอบแบบเข้าขั้นเกลียดเลยก็ได้เลย ไม่ได้บูลลี่นะแต่หนูไม่ชอบแค่นั้นแหละค่ะ หนูแบบไปเจอร้านเนี้ยคือแบบมันอร่อยมากคือแบบ มันอร่อยจนหนูแบบอยากกินทุกวัน หนูชอบกินมากแล้วมันก็แบบจะมีเนื้อไก่สไลด์บางๆอยู่ข้างในด้วย หนูก็เลยเปิดใจพยายามเปิดใจกินน้ำสลัดของทุก อัน แต่หนูก็ไม่ได้ชอบทุกอันนะ หนูชอบ ใช่หนูไม่ชอบเมื่อก่อนหนูไม่กินเลยเมื่อก่อนกินแต่ผักเปล่าๆถ้าหนูจะกินผักอะ ไม่ใช่แต่หนูไม่กินมายองเนสนะ หรือมันคือมายองหนูไม่รู้มันคือมาลองเนสหรือเปล่า หนูไม่ชอบกินทูน่า แบรนด์อบูลิจี้หนูอบูลิจี้ทูน่าได้ไหม หนูชอบกินผักเฮ้ยเอาหนูชอบกินผักที่สุดในบรรดาผักหนูชอบกินผักชีมากทุกคนคือแบบผักชีหนูสามารถกินได้แบบเท่าไหร่ก็ได้แบบผักชีอะเอามันเลยผักชี ผักชีมันอร่อยมากนะทุกคน ใช่หนูกินสลัดที่ไม่กินน้ำสลัด ผักขมไหมผักขมคืออะไรอะ อ๋อไม่ใช่ผักที่มันขมๆใช่ไหม ผักขม ใช่ค่ะหนูชอบกินพี่ผักขมนะคะพี่ผักขมหนูรักพี่ มาละเหรอ ถ้ามีหมูอะกินได้ ไม่ใช่สลัดผักชีถ้าสลัดหนูก็กินแบบ พวกผักปกติได้แต่ว่าถ้าเกิดผักหนูถามแบบหนูบอกว่าในบรรดาผักอะหนูชอบกินผักชีที่สุดแล้ว